ไม่ได้เก่งอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่พวกคุณเก่งแต่ทําไมครูถึงมีเงินสดสดหลักหลายร้อยล้านเพราะอะไรทั้งๆที่ครูไม่มีคุณสมบัติเหมือนที่ครูพูดมาเมื่อกี้นี้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยหลอกเราเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เราเคารพนับถือบูชาไม่เคยหลอกเรา ไม่เคยให้ครูหลงทางไม่เคยให้ครูผิดทางไม่เคยมาหลอกลวงครูแล้วไม่เคยให้ครูไปหลอกลวงใครนี่แหละคะ่ะทุกคนที่ครูอยากจะบอกว่าวันนี้ไม่ใช่ว่ามูแล้วไม่ทํางานไม่ใช่ว่าทํางานแล้วไม่มูทุกคนคนบนโลกใบนี้ขยันกว่าคุณกี่ล้านคนที่เขาทํางานนอนวันละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงทุกคนคะ มีคนเก่งกว่าคุณที่ทํางานแบบโอ้โหเก่งมากแต่เขายังได้เงินเดือนไม่ถึงแสนห้าเท่าพวกคุณเลยหรือตอนนี้มีคนจบด็อกเตอร์หรือมีคนที่เก่งมากแบบว่าบรลลุมาเก่งอ่ะแบบเป็นระดับแบบส่งไปต่างประเทศไปนู่นนี่นั่นอ่ะณวันนี้เขาก็ยังไม่ได้มีเงินถึงสิบล้านร้อยล้านเลยเราลองคิดดูในความเป็นจริงไม่ใช่เขาไม่ทำเห็นไหมเขาทำเยอะมาก เขาทําเยอะเขาทําจริงจังเขาทําแบบว่าเพื่อได้ผลงานเขาบินไปไม่รู้กี่สิบประเทศแล้วไปไม่รู้กี่ประเทศแล้วแต่เขายังไม่เคยเห็นเงินสิบล้านเลยเขายังไม่เคยเห็นเงินร้อยล้านเลยเพราะความสําเร็จของคนเราไม่เท่ากันวันนี้เป้าหมายของครูครูบอกคุณตั้งแต่แรกแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยหลอกลวงครูเลยเพราะครูเป็นคนซื่อสัตย์ ในวันที่ครูติดลบ30ล้านครูจําได้จนถึงทุกวันนี้ครูขับรถสี่ประตูค่ะไปวัดเขาลังพัฒนาจังหวัดลบบุรีครูไปทําบุญทุกคนค่ะหนึ่งร้อยบาทแทบไม่มีค่าน้ํามันกันเลยแต่ครูไปอธิษฐานจิตว่าถ้าครูมีร้อยล้านเมื่อไหร่ครูจะมาทํากระถินหนึ่งล้านบาท แล้ววันที่ครูมีทุกคนครูมีก่อนหน้านั้นอีกนะแล้วตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ได้เหมือนยังไม่พร้อมไ็ยังไม่กล้าไงโอ้กระถิ่ก้อนแรกมันเหมือนคนไม่เคยทําบุญเยอะไม่เคยทําบุญแบบหลักล้านน่ะเข้าใจใช่ไหมคะไม่เคยทําบุญก้อนเป็นล้านน่ะมันรู้สึกแบบทําใจทําใจเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนคุณต้องมีครั้งแรกก่อนนะคุณถึงจะรู้ว่าครั้งต่อไปมันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดหลังจากที่ครูทํากระถิ่นหนึ่งล้านบาททุกคน ครูซื่อสัตย์ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูซื่อสัตย์ต่อคาพูดตัวเองครูซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่นอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยหลอกลวงเราเลยเพราะหลังจากที่ครูทํากระถินหนึ่งล้านบาทเป็นไงยอดขายคร่วพุ่งงงมากถามพี่ลุงว่าจริงไหมจริงเพราะครูคุยกับพี่ลุงเลยว่ามันเป็นไปได้ยังไงที่คนอื่นเขาอะแบรนด์อื่นยอดร่วงละนาวละนาวละนาวตอนนั้น่ะแต่ครูกลับทําให้พี่น้องเราอะขายดีกันเป็นแบบ น่าเหลือเชื่อมากทุกคนทําให้ครูได้ทํากระถินปีละล้านติดกันสามปีเราทําบุญนะคะทุกคนคะตั้งแต่ทําเอ่อตั้งแต่กําเนิดนพะเก้ามาห้าปีถ้าจะทําบุญเกือบเฉียดจะเป็นจะเป็นสิบล้านได้มั้งโอ๊ยเกินเกินสิบล้านคะ่ะนะคะถ้ารวมทําทานด้วยนะคะเกินสิบล้านนะคะทุกคน เราไม่หลอกเราก็ไม่โดนหลอกครูเริ่มมีสติทบทวนครูเริ่มตั้งสติค่ะในวันที่ครูฟังเรื่องมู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 มครูมาดูชีวิตตัวเองฟังดีๆนะทุกคนวันนี้ถ้าคุณมูเอาแต่มูอ่ะมูไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะเขามูกูก็มูคุณแทบไม่เห็นผลอะไรเลยนะเพราะมูคือจิตมูคือจิตที่ศรัทธาค่ะ